ครับวันนี้มา ให้เพื่อนๆดูการปลูกหญ้ารูซี่ของผมนะครับ ซึ่งเท้าความก่อนซึ่งเดิมเนี่ยผมปลูกเป็นหญ้าหวาน มันไม่ตอบโจทย์ ปัญหาก็คือว่าระบบน้ำของผมเนี่ยไม่ถึงนะครับ เพราะว่าผมจะต้องดูดจาก บาดาล ซึ่งบาดาลช่วงหน้าแล้งมันก็ไม่ค่อยมีน้ำ ทีนี้ก็เลยโละหญ้าหวานออกเพราะว่ามันขึ้นไม่ค่อยดีเนื่องจากว่าไม่มีน้ำ ผมก็มาปลูกเป็นหญ้าลูซี่ ซึ่งตัวนี้ก็ปลูกได้ประมาณ เดือนหนึ่งพอดี ผมปลูกลูซี่กับถั่วอาบาต้าพื้นที่ ก็ประมาณ1 ไร่ครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดู ก็หญ้าลูซี่เนี่ย ก็คือผมกะว่าจะปลูกให้ วัว มันลงแทะเล็มโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวนะครับเพราะว่า มันไม่ต้องเสียเวลาในการ เกี่ยวแล้วก็ไปสับไปบดให้วัวกินนะครับ ถั่วอาบาต้าก็ปลูกร่วมกันได้เลย ก็ลูซี่นี้ก็คือข้อดีก็คือ มันสามารถปล่อยวัวลงแปลงแล้วก็เดินเหยียบย่ำได้เลยนะครับ แล้วก็ทนแล้ง แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบน้ำขังเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในรอบ แปลงของผมเนี่ยครับรอบเลยด้านรอบข้างนะผมจะเซาะเป็นร่องลักษณะอย่างเงี้ยเป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำเนี่ยรอบเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดฝนลงเนี่ย น้ำมันไหลลงด้านข้างเสร็จปั๊บ มันก็สามารถระบายออกโซนด้านหลังฝั่งต้นไม้นู้นออกได้เลยน้ำจะไม่ขังครับ เพราะว่าลูซี่ชอบน้ำอยู่นะ ชอบพื้นที่ชุ่มแต่ว่าไม่ชอบน้ำขัง นั่นแหละ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเนี่ยอายุหญ้า1 เดือนพอดี ว่ามันสูงประมาณไหน ประมาณนี้ อันนี้พื้นที่1 ไร่ครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆอากาศก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้มาดู ก็ความสูงก็ได้ประมาณ20 ถึง 30 เซนโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือตัวหญ้าลูซี่ อันนี้คือตัว อาบาต้า ปริมาณของผมที่ใช้นะพื้นที่1 ไร่ครึ่งเนี่ย จริงๆแล้วก็บอก ประมาณ1 ไร่ในใช้ประมาณสัก4 โลถึง5 โลก็พอละ แต่ว่า1 ไร่ครึ่งเนี่ยผมใช้ ลูซี่10 กิโลถั่วอาบาต้าผมก็ ใส่แค่3 โลเพราะว่ามันแพงกว่า ถั่วอาบาต้าผมซื้อมาโลละ250 บาทตัวนี้นะครับ แล้วก็ลูซี่เนี่ยผมซื้อมาโลละ90 บาท สั่งออนไลน์มา โอเคในช่วงเช้าๆก็มีเนี่ย น้ำค้างหน่อยหนึ่ง ผมแล้วก็ สักประมาณ70วัน ขึ้นไป ต้องตัดรอบแรกต้องตัดก่อนเพื่อให้มันแตกกอ พอกอที่สองเนี่ยเราก็เริ่มปล่อยให้มันแทะเล็มได้ มันก็ขึ้นบางจุดมันก็ขึ้นดีเลยแหละแต่บางจุดตรงไหนที่ ไม่ค่อยมีปุ๋ยหรืออะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ค่อยขึ้นเช่นโซนตรงนั้น วิธีการปลูกของผมก็คือ ผมให้เขา ไถ แล้วก็ ทิ้งไว้สัก2 อาทิตย์ แล้วก็ เอาหญ้ามาหว่านเลยหว่านเสร็จปั๊บก็ใช้ตัวตีกบเลย ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยครับเป็นดินโล่งๆเปล่าๆนี่แหละ ไม่ได้เพิ่มปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีอะไรทั้งนั้นเลยกะว่าจะลองปลูกแบบธรรมชาติดูสิ ว่า มันจะขึ้นสวยหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้มันไม่ต้องเกี่ยวไง เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ปล่อยวัวลงมาแล้วก็ ให้มันจัดการเองได้เลยให้มันตัดเอง โดยที่คนไม่ต้องไปตัดให้มัน อย่างเช่นตรงนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ มันจะสวย สวยกว่าจุดอื่นๆเลย นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สูงประมาณฟุตหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ฮะสวยเลย ตัวอวตารมันก็แซมขึ้นมา โปรตีนของไอตัวลูซี่ก็ประมาณ 7-8 นะครับแต่ว่าอวตารรู้สึกมันจะเยอะกว่านะ ถั่วอวตารตัวนี้นะครับโปรตีนมันจะเยอะกว่า เดี๋ยวตัดรอบแรกผมกะว่าจะตัดทิ้งแล้วก็อาจจะตาก ให้มันแห้งแล้วให้มัน ลองกินดูว่ามันจะกินไหมวัวนะครับ ลองดูแต่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเขาทำหญ้าลูซี่แห้งนะมีแต่แพงโกล่า ผมว่าจะลองทำดู เพราะว่าตัดรอบแรกเราคงตัด ทีเดียว แล้วก็ตากเลย มันจะได้ขึ้นไปพร้อมกันเลย พื้นที่โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้ก็ ลูกชาย ไหนสวัสดียังสวัสดีครับก่อน <laughs> สวัสดีครับ ชุดแดงครับเนี่ยเด็กเลี้ยงวัว โอเคครับเดี๋ยวแพนให้ดูรอบ แนะนำนะครับ สำคัญก็คือร่องน้ำสำหรับระบายน้ำทิ้งนะครับห้ามให้น้ำขัง โอเคนะครับ